เด็กเคาะประตูถือว่าประตูเปิดนะได้ไพ่เด็ก นะคะได้ไพ่เดินทางประตูก็เปิดนะคะเนาะ15นี่ถือว่าโอเควันที่16ประตูปิดระวังเรื่องของความขัดแย้งวันที่ อันนี้เป็นฐานดวงแฟนเนาะอดีตที่ผ่านมาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางบ่อยนะช่วงนี้ฐานดวงบริวารลูกเต้าป่วยตัวเองก็อาจจะป่วยด้วยช่วงท้องไม่ค่อยดีประตูวันที่17เปิดนะคะเปิดไปสู่มิตรภาพเปิดไปสู่โอกาสใหม่งานใหม่รักใหม่โอกาสใหม่นะมารอเป็นใบที่6ด้วยถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะวันที่18เป็นยังไง18ประตูเปิดคิดเรื่องปาร์ตี้คิดเรื่องของกินคิดเรื่องทำบุญด้วยหรือเปล่าหลายๆคนก็คิดว่าจะไปกินข้าวกับใครดีนะมีเดทหรือเปล่าจ้าสัปดาห์นี้หรือว่าจะมีใครมาหาคิดเรื่องกินอย่างเดียวเลยเอ๊ยยังไงถ้าคิดจะลดน้ำหนักอยู่ จะลดไหวไหมตำแหน่งบ้านเจ้าที่ดีประตูเปิดวันที่19วันที่20ก็ประตูเปิดวันที่21มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ21ต้องระวังนิดนึงนะคะไพ่ใบนี้มาเนาะสัปดาห์นี้บางคนจะเจอปัญหา ทะเลาะ เจอเรื่องกดดันเจอคนว่าเสียหายหายหรือบางทีเราก็กดดันตัวเองก็ได้จะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออาจจะมาจากบริวารหรือคนในครอบครัวก็ได้นะสัปดาห์นี้นะจ๊ะวันไม่ดีบอกไปแล้วนะคือวันที่16กับวันที่21 2วันนี้ต้องระวังนะคะมาดูประตูงานสิประตูงานยังเปิดอยู่จ้ะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลใจเรื่องงานนะคะ มีโอกาสดีเรื่องงานพิเศษงานใหม่งานเพิ่มเงินก็ยังได้ไพ่1เหรียญเนาะอันนี้มีโชคเรื่องเงิน เงินอาจจะมาจากงานเงินอาจจะมาจากคำพูดแต่ว่าพอมาแล้วสัปดาห์นี้มันจะจ่ายเยอะนิดนึงนะคะหลายๆคนเสียเงินซื้อของใหม่เสียเงินเกี่ยวกับของใหม่ๆของเข้าบ้านของต่อเติมบ้านของกินของสวยของหอมได้หมดเลยแล้วแต่ที่ชอบนะคะแต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบางอย่างถ้าไม่จำเป็นตัดออกบ้างก็ได้เพราะว่าสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างจะเยอะค่ะถ้าพูดถึงสุขภาพเนาะสัปดาห์นี้ถ้าคุณไม่ป่วยโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์นะคุณจะวุ่นวายไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนี่แหละบริวารลูกเต้าไม่รู้ป่วยหรือว่ายังไงนะคะคนค้าคนขายสัปดาห์ที่แล้วยอดขายเหมือนจะนิ่งๆช่วงนี้ยอดขายมาเรื่อยๆถือว่าดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันรวมๆยังถือว่าดีอยู่และมีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากการค้าขายจากลูกค้ารายใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นนะคะต้องปฏิวัติตัวเองสักหน่อยแล้วว่าช่วงนี้จะหาลูกค้าใหม่จากตรงไหนจะทำอะไรยังไงเพิ่มดีเนาะเพราะว่าจังหวะเงินจังหวะงานถือว่าเด่นในช่วงนี้ประตูเงินกับประตูงานมาคู่กันแบบนี้นะคะตัวเองนักพูดนักขายนักเจรจานะใครจะใช้เราไปพูดขอเงินของานหรือแม้แต่จะขอเงินจากแฟนคนในครอบครัวคนที่คุณรักเนี่ยถ้ารู้จักพูดนี่โอเคเลิศเลยนะคะ ถ้าพูดไม่เก่งพิมพ์เขียนก็ได้ ถ้าพูดไม่เก่งบริการดียิ้มเยอะๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำอะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะจังหวะนี้เป็นจังหวะดีที่คุณจะได้เงินพิเศษแบบฟลุกๆไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามอะเนาะเพราะฉะนั้นเงินทิปเงินพิเศษเงินเสริมจากการทำงานจากการค้าขายเป็นจังหวะดีในช่วงนี้พ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีโอกาสที่คุณจะลุ้นโชคหรือมีรายได้พิเศษเข้ามาด้วย มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเจ้าที่เจ้าทางก็ดีช่วงนี้ใจคิดถึงเรื่องบุญ นะคะจะไปบวชจะไปถือศีลจะทำบุญจะช่วยเหลือคนที่ยากไร้กว่าได้หมดเลยถือว่าคนดวงดีใจดีด้วยนะคะต่อให้จ่ายเยอะต่อให้ปัญหาเยอะแค่ไหนเนี่ยจะบอกเลยนะว่าชาววันอาทิตย์หลายๆคนก็พร้อมที่จะเอาตัวไปแลกถ้าคนที่ลำบากคนที่เดือดร้อนคือคนที่คุณรักมันคือข้อดีของคุณเนาะแต่บางทีเนี่ยก็จะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะบริวารหรือคนอื่นเยอะมากหน่อยเนาะบางทีลูกไม่โตสักทีนะคะอ่ะจะบอกแบบนี้ ไพ่แบบนี้บางคนจะไปร่วมพิธีกรรมที่เสริมดวงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจขึ้นไปทำเถอะนะคะบางคนอาจจะไปเปิดตัวสินค้าใหม่เปิดร้านใหม่ไปรับเหลนไปรับหลานอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะหรือไปรับลูกลูกของลูกด้วยหรือเปล่านะคะรวมๆดวงถือว่าดีถึง 70% แต่หลายๆอย่างจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดทั้งหมดนะเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะเป็นเสือนอนกินหรืออยากจะหวังคน support แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในดวงมันบอกว่าคุณมีคน support คุณมีคนดูแลนะคุณมีโอกาสที่จะหาเงินเข้ามาแต่บางทีค่าใช้จ่ายมันเยอะหรือคุณอาจจะได้คนที่ดูแลคุณได้ไม่ 100% ส่วนหนึ่งเราต้องหาเองด้วยส่วนหนึ่งเราต้องประหยัดด้วยนะคะความรักเป็นยังไงนะสัปดาห์นี้ตำแหน่งคุณพ่อ เป็นตำแหน่งสับสนวุ่นวายคนตีกันไม่รู้ทะเลาะกับหัวหน้านะทะเลาะกับคุณพ่อหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจทำให้ทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่ห้ามออกจากงานเนาะมีดวงที่หลายๆคนถ้าออกจากงานเนี่ยคุณจะเจอปัญหาว่าเออออกมาแล้วอาจจะได้งานไม่ดีหรืออาจจะตกงานยาวไปจนถึง สิ้นเดือน 2-3 เดือน 12 เดือนเลยก็ได้นะคะคนที่ทำงานประจำคุณจะมีปัญหางานสะดุดเจอปัญหาวุ่นวายเรื่องคนทะเลาะกันหรือหัวหน้าอาจจะรู้สึกกดดันนะคะจะมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามันก็จะมีเรื่องที่คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆจ้ะวันไม่ดีที่เตือนก็เตือนเอาไว้แล้ววันที่ดีก็อิ่มเอมเปรมใจให้เต็มที่นะคะนะสัปดาห์นี้จะเน้นไปเรื่องของกินของอร่อยการทำบุญไหว้พระนะสายมูทั้งหลายจะบอกว่าบางทีไปมูแล้วไม่พอนะเราก็ต้องพยายามของเราด้วยเหมือนกันนะคะความรักนะไพ่แบบนี้เนาะถ้าคนมีคู่บางคนเนี่ยจะทะเลาะกัน แต่บางคนก็ยังอยู่บนคานนะบางทีคุณมีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนบางทีก็คิดเรื่องเงินเรื่องทองแต่ถ้าจะมีก็ขอคน support คนเปย์ไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้อารมณ์เนี้ยนะคะเนาะคนมีคู่ระวังทะเลาะกันนะจ๊ะจะอึดอัดใจนิดนึง คนโสดโสดไปก่อน ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ แต่จริงๆตำแหน่งแฟนคุณดีนะ ถ้าแฟนคุณทำงานก็หมายถึงว่าแฟนคุณจะดวงแคล้วคลาดปลอดภัย มีโอกาสที่เขาจะได้ปรับตำแหน่งหรือมีจังหวะดีเรื่องงาน แต่ถ้าแฟนเด็กหรือแฟนเจ้าชู้คนที่ไม่พร้อมจะหยุดที่เราก็เหนื่อยหัวใจนิดนึงนะคะอ่ะเด่นเรื่องรักใหม่ แต่มันเป็นแบบนี้ มันจะเจอคนที่ถูกใจไพ่แบบนี้รักใหม่งานใหม่ โอกาสดี มีคนที่แบบเราปลื้มปิ่มเข้ามา แต่พอได้ไพ่แบบนี้ขึ้นมาติดกันเนี่ย บางทีมันยังดีไม่ 100% ต้องค่อยๆดู งานบางงานถ้าได้มางานก็อาจจะยังไม่เสร็จ หรือคุณยังทำได้ไม่เต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นดีครึ่งไม่ดีครึ่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสู้ๆจ้ะเจ้าที่ที่บ้านดีมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยชอบไหว้พระสวดมนต์แบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางดีจ้ะนะคะนะวันดีบอกไปแล้ว วันไม่ดีบอกไปแล้วระวังช่วงวันนั้นนะคะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้แนะนำให้คุณใส่สีฟ้า นะคะ การทำบุญเสริมดวงเนาะไพ่ไม่ดีมาใบสุดท้ายไพ่นี้มันหมายถึงว่า ถ้าเสียสละ ทำงานแบบไม่หวังผล ค้ากำไรแบบไม่เกินควร อนาคตไกลๆดีนะมันเหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะคะแต่ถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้แนะนำให้ทำบุญกับคนป่วยคนพิการ นะคะ หรือบริจาคเลือดก็ได้ เอาแบบว่า ตามกำลังบริจาคเลือดก็ดีนะมันหมายถึงเลือดของเราได้ไปช่วยชีวิตให้กับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสลองไปทำสักหน่อยได้จะดีมากตำแหน่งโชคเป็นยังไงจ๊ะได้ไพ่สี่ไม้เท้าในตำแหน่งโชคมีโอกาสลุ้นโชคจ้ะเลขที่บ้านเลขที่ร้านมาเด่น ถ้ายังไม่ซื้อวันนี้วันพรุ่งนี้ลุ้นได้นะวันที่16ไม่เด่นแล้วนะคะและอีกทีหนึ่ง18 19 20 21เนี่ยก็เป็นจังหวะดีอาหารอร่อยข่าวดีโชคดีไหว้พระทำบุญมีความสุขแฮปปี้จะลุ้นในช่วงนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะเลขของคุณคือ118จ้ะ118 <laughs> ช่วงนี้เบื่อๆนะอยากจะปลีกวิเวกไปไหนไม่ได้หรอกคนวันอาทิตย์น่ะนะคะบางทีก็แวบหนีไปได้แค่แป๊บเดียวไปงีบแค่ในห้องสู้ๆจ้ะถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ